ลองมาใช้เพลงยุค แปดสิบ หรือว่ายุค เก้าสิบ นะครับ จีบสาวดูในยุคปัจจุบันนี้
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกครั้งนะครับกับกันกันกันคิ้วกันหนวดแต่ไม่กันแดดนะครับวันนี้โชคดีที่แดดไม่ร้อนนะทุกคน
อ่า
วันนี้เห็นผมแต่งตัวแบบนี้ถือกีตาร์แบบนี้ทุกคนคงไม่รู้ใช่ไหมครับว่าผมจะมาทำอะไร
ผมมีภารกิจลับให้คุณครับ
ผมมีภารกิจลับ
<laughs>
วันนี้ผมจะลองมาใช้เพลงยุค แปดสิบ หรือว่า เก้าสิบ นะครับจีบสาวดูในยุคปัจจุบันนี้ซึ่งมันเป็นยุค สองพันยี่สิบ กว่าแล้วแล้วเรามาดูกันว่าคอนเทนต์เนี้ยการร้องเพลงแบบเนี้ยจะ work ไหมถ้าทุกคนอยากดูแล้วไปดูกันครับทุกคนโทษนะครับพอดีว่าผมอยากจะร้องเพลงให้สักเพลงหนึ่งจะได้ไหมครับลองร้องให้ฟังนะครับเมื่อดวงใจมีรักดังจึงนกโผ
รู้ไหมว่าแก่แล้วเนี่ย
บิน
ไม่เคยนี่แล้ว
บินไปไกลแสนไกลหัวใจฉันก็ลอยลับไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ยขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักแนบอิงแค่เธอขอวอนก่อนตัดใจร้างราประมาณนี้ถ้าเกิดคิดว่าเพลงนี้สามารถใช้ในการจีบสาวยุคปัจจุบันได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้อะ
เพราะว่ามัน
เป็นคนไม่ฟังเพลงไทยก็เลยไม่ฟังใช่
อ่าเป็นคนไม่ฟังเพลงไทย เพลงนี้ขอมอบให้กับบรรยากาศดีๆในวันนี้นะครับแล้วว่าท้องฟ้าจะสวยงามเมื่อเธออยู่ไกลหวานหวานละไมนี่แหละใจของเธอซ่อนใจฉันไม่กล้าเสี่ยงเกรงว่าฉันจะเดินให้เธอรักก่อนได้ไหมอ่าประมาณนี้ครับเพลงนี้ชื่อว่าเพลงน่ารักเหมือนกับคุณในวันนี้เลยครับนี่เพลงนี้นะครับเพลงแบบนี้จะยังสามารถใช้จีบสาวในยุคนี้ได้หรือเปล่าเยี่ยมตอนนี้ผมว่าโชคชะตาไม่เป็นใจแล้วผมมาถ่ายในวันที่เขาเชิดสิงโตกันนู่นนะตรงแช่ตรงแช่ตรงแช่เนี่ยทุกคนตอนนี้สาวๆผมเนี่ยไปดูสิงโตหมดเลยสงสัยผมต้องถามศาสดาผมแล้วแหละว่าควรไปร้องเพลงจีบสาวที่ไหน
เขาคือใครวะ
คนนี้ <laughs> เขาชื่อว่าพี่น้อย
ที่เขาถอดถุงเท้าเต้นนะ
ไม่ใช่นั่นน้อยวงภู ไม่ใช่นี่หน้าตาพี่น้อย สวัสดีครับจารย์น้อยสวัสดีครับ
ครับผมมีอะไรให้รับใช้
อ่า ผมตกที่นั่งลำบากครับพอดีว่าที่ที่ผมมาถ่ายคอนเทนต์เนี่ยสาวๆไปดูเชิดสิงโตหมดแล้วพี่พี่พอมีที่ไหนแนะนำที่มีสาวๆบ้างไหม
มีอยู่แล้ว
เฮ้ยมีอยู่แล้วด้วย
มาหรือเปล่า
ส่งโลมาในไลน์ผมเดี๋ยวผมตามไป
จัดไป
จัดไปครับเจอกันครับอาจารย์
ครับผม
ตอนนี้ผมก็อยู่ตามหมุดที่จารย์น้อย sound engineer ผมได้ปักไว้เรียบร้อยแล้วมันไม่ใช่ทั้งตลาด มันไม่ใช่ทั้งห้างสรรพสินค้าหรือที่ไหนก็ตามที่มีคนพลุกพล่านมันเหมือนสตูดิโอหรือบ้านคน ผมเหมือนมีการถ่ายทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตอนนี้นะครับใครจะเป็นคนที่ผมจะไปร้องให้ฟังตามผมไปดูเลยครับ ชื่ออะไรแนะนำตัวได้ไหมครับผม
ชื่อครีมค่ะ ชื่อหลินค่ะ ไอค่ะ ชื่อปายค่ะ ชื่อไหมค่ะ ชื่อแตงอ่อนค่ะ ออยค่ะ
ชื่อพาฝันค่ะ
สำหรับการมาสตูดิโอครั้งนี้เรานับได้ว่าคุ้มครับ
คุ้มครับ
เราจะร้องเพลงยุค แปดสิบ ให้ฟังแล้วดูสิว่าเพลงยุคนี้ยัง work กับปี สองพันยี่สิบสาม หรือเปล่าถ้าเกิดผ่านบอกผ่านไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน
แอบมองไปเจอฉับพลันนั้นเธอก็มือมองสบสายตาเธอต้องอุราให้ฉันคิด
แอบมองไปเจอฉับพลันนั้นเธอก็มือมองสบสายตาใจพรำอุราให้ฉันคิดรักเมื่อไรแรกเราพบกันใจตรงกับใจ สายตาที่บอกคิดจริงจังแอบรักเมื่อวันก่อน เกิดเป็นความรัก ความรักเมื่อแรกเจอ จิตใจละเมอจิตยังฝังตรึง ความรักมันเรียกร้องทุกเวลาให้ฝันถึงวันก่อน อยากบอกเธอรักครั้งแรก
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน
เมื่อดวงใจไม่รัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ยได้อยู่ ยกตามได้ครับ เมื่อต่างเราก็รัก จากเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจพักพิงฉันจะยอมแนบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ ประมาณนี้
น่า รักเมื่อเธออยู่ไกล หวานหวาน
น้องเบลวริศราครับผมขอเสียงปรบมือครับเย้ อ่าน้องเบลนะครับวันนี้พร้อมที่จะฟังเพลงที่พี่จะร้องให้ฟังหรือยังครับ
ครับผม พร้อมแล้วค่ะเพิ่งรู้ตะกี้นี้เลยค่ะ
สุดยอดมาก
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมจะถามแค่ว่าผ่านหรือไม่ผ่านเท่านั้น
ได้ค่ะ
โอเคนะ
ผ่านฮะ
ยังครับ
อ๋อ
เออ น่ารักเมื่อเธออยู่ใกล้ หวานหวานละไม นี่แหละใจของเธอ ซ่อนใจฉันไม่กล้าเสนอเกรงว่าฉันจะเกิดเธอรักก่อนได้ไหม หากรักบอกมาค่อยๆแล้วฉันจะลอยติดเธอไปทุกทาง บ่ายเย็นเช้าสายยามรุ่งสาง ขอแค่เธอเคียงข้าง จะไม่สร้างรักเธอ
โอ้ สุดยอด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 
สุดยอดไหมครับ ถ้าเกิดสมมติมีหนุ่มๆมาร้องเพลงให้ฟังอย่างเงี้ยไหวไหมเพลงนี้
ผ่านแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
ในยุคนี้นะ
ได้ค่ะ
ในยุคนี้ได้นะอ่า
หนูว่า work นะคะ
work เพลงนี้
ผ่านค่ะ
ผ่านครับเย้ อ่ารอดนะครับผมนะครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับผมเย้
ผ่านค่ะ
สุดยอดครับชูนิ้วโป้งฮะแต่ที่สำคัญในวันนี้ที่มาเจอน้องเบลได้ที่นี่ก็เพราะว่าน้องเบลถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่นั่นก็คือเพลงอะไรนะ
ชื่อเพลงว่าโคตรไม่แฟร์ค่ะ
มากก็เพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมันโคตรไม่แฟร์เธอไม่ได้คิดอะไร
เอ็ม วี เพลงนี้รวมถึงเนื้อเพลงเพลงนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับประมาณว่าแบบว่าเราเป็นเพื่อนเป็นเรียกว่าเป็นเพื่อนดีกว่าเราเป็นเพื่อนกับคนคนหนึ่งที่เราก็ไม่รู้ว่าตกลงเราเป็นเพื่อนหรือเราเป็นแฟนกันแน่แต่ว่าสุดท้ายพอเราทำเหมือนแฟนกันทุกอย่างแต่พอเขาเจอคนอื่นหรือว่าอยู่กับคนอื่นเขาก็ทำกับคนอื่นแบบนั้นเหมือนกันแล้วเราก็เลยเกิดความสงสัยแล้วก็รู้สึกว่านี่มันโคตรไม่แฟร์เลยอะไร
เป็นเพื่อน อ่า ครับ อือฮึ อ่ะ สรุปว่าเราเป็นอะไรกัน
เราเป็นเพื่อนค่ะ
โอเค น้องเบลฝากช่องทางการติดตาม
ใช่ นะคะ
ไว้เลย
นะคะก็ฝากติดตามเบลนะคะได้ที่ช่อง YouTube Home Run Music นะคะรวมถึงช่อง YouTube เบลลิสลาด้วยค่ะแล้วก็ Instagram B E L L B E A W สามตัวค่ะก็ฝากด้วยค่ะ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
น้องเบลมากๆเลยนะครับที่เสียสละเวลามา
เช่นกัน ยินดีมากๆค่ะ
เอานะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ทำการร้องเพลงยุค แปดสิบ จีบสาวไปที่เรียบร้อยทุย สำหรับวันนี้นะเพื่อนๆเราร้องเสร็จไปแล้ว แปดสิบ เพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมร้องเพลงอะไรที่ไม่ใช่ยุค แปดสิบ เนี่ยเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับหรืออยากให้ผมทำอะไรต่างๆนานาคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ครับผมยินดีที่จะอ่านมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอกราบลาไปก่อนนะครับผมไว้ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เกยตื้นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล จานน้อยเนี่ยหลอกผมมาจริงๆ ตอนนี้คือ <laughs> ช่วยเก็บแล้ว <laughs> ของเนี่ยช่วยยกแล้ว แต่ไม่เป็นไร ยังคุ้ม ที่ว่า เราได้ร้องเพลงให้กับน้องๆหลายๆคนฟังนะครับ แล้วคอนเทนต์นี้ส่วนใหญ่ก็ผ่านนะทุกคน เดี๋ยวเราช่วยจานน้อยขนทั้งสองสามรอบแล้วเราก็กลับบ้านกันนะทุกคน อันนี้ไปจริงแล้ว